แชมป์นอกกระแส กรณีศึกษาวอลเลย์บอลนครนนท์และสมการความสำเร็จที่ไม่เป็นไวรัล หนึ่ง บทนำ รู้จักสุดยอดทีมวอลเลย์บอลเยาวชน ที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน หนึ่งจุดหนึ่ง แนะนำปรากฏการณ์ ในยุคที่เรื่องราวความสำเร็จด้านกีฬา สามารถกลายเป็นกระแสไวรัลได้ในชั่วข้ามคืน เคยสงสัยหรือไม่ว่า ทำไมทีมที่ครองความเป็นหนึ่งอย่างต่อเนื่อง สร้างผลงานระดับปรากฏการณ์อย่างวอลเลย์บอลนครนนท์กลับเป็นชื่อที่ไม่ได้ถูกพูดถึงในวงกว้าง บนโลกโซเชียลมีเดียมากนัก เมื่อเทียบกับทีมกีฬาอื่นๆที่อาจมีความสำเร็จน้อยกว่า ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้สะท้อนถึงความสามารถของทีม แต่ชวนให้เราขบคิดถึงกลไกเบื้องหลังของกระแสในสังคมกีฬาปัจจุบัน หนึ่งจุดสอง สรุปความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ก่อนที่จะวิเคราะห์ถึงเหตุผลเบื้องหลัง เรามาย้อนดูเส้นทางความสำเร็จอันน่าทึ่งของพวกเขากันก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันสถานะ ตัวจริงในวงการวอลเลย์บอลเยาวชนของไทย ได้อย่างไม่มีข้อกังขา แชมป์วอลเลย์บอล เจ็ด เอช ดี คว้าชัย สาม สมัยติดต่อกัน แชมป์กีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครองตำแหน่งผู้ชนะหลายสมัยซ้อน สถานะเบอร์หนึ่ง ได้รับการยอมรับว่าเป็นทีมวอลเลย์บอลเยาวชนอันดับหนึ่งของประเทศ โรงงานผลิตทีมชาติ เป็นสถาบันที่ส่งต่อนักกีฬารุ่นสู่รุ่น ในทีมชาติชุดใหญ่ได้มากที่สุดในประเทศนี้ เมื่อมีความสำเร็จที่น่าทึ่ง และจับต้องได้ขนาดนี้ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เรื่องราวของพวกเขายังคงอยู่นอกกระแสหลัก สอง เจาะลึก สาม ปัจจัยหลัก ทำไมเรื่องราวของนครนนท์ถึงไม่เป็นไวรัล การที่เรื่องราวของทีมนครนนท์ไม่เป็นไวรัล ไม่ได้หมายความว่าทีมไม่เก่งหรือไม่มีแฟนคลับ แต่มีปัจจัยเชิงสังคม และการตลาดที่น่าสนใจซ่อนอยู่ ซึ่งสามารถวิเคราะห์ออกมาได้ เป็น สาม ประเด็นหลัก ดังนี้ สองจุดหนึ่ง ปัจจัยที่ หนึ่ง ความได้เปรียบเชิงโครงสร้างของกีฬาตลาดหลัก ปัจจัยแรก เป็นปัจจัยเชิงโครงสร้าง ซึ่งหยั่งรากลึก อยู่ในความเอนเอียงของระบบนิเวศสื่อ ที่มักจะให้ความสำคัญ กับกีฬาที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดใหญ่ที่สุด ปฏิเสธไม่ได้ว่าในภูมิทัศน์สื่อกีฬาของไทย กระแสนิยมของกีฬาฟุตบอลนั้น มีมากกว่ากีฬาประเภทอื่นอย่างเห็นได้ชัด การเปรียบเทียบที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียล กับทีมฟุตบอลอย่าง หมอนทองวิทยา เป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ด้วยฐานแฟนคลับและพื้นที่สื่อที่ใหญ่กว่าโดยธรรมชาติ ทำให้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอล มีโอกาสที่จะถูกพูดถึง แชร์ต่อและกลายเป็นกระแสได้ง่ายและรวดเร็วกว่า สองจุดสอง ปัจจัยที่ สอง กรอบเรื่องเล่าที่ไม่สอดคล้องกับอัลกอริทึมทางวัฒนธรรม เรื่องราวที่จะกลายเป็นไวรัลในวงการกีฬามักมี สูตร หรือองค์ประกอบบางอย่าง ที่กระตุ้นอารมณ์ร่วมของผู้ชมได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นกรอบเรื่องเล่าที่สอดคล้องกับสิ่งที่สังคมพร้อมจะส่งต่อ แต่เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับสถานการณ์ของทีมนครนนท์จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจน องค์ประกอบเรื่องเล่าแบบไวรัล Viral Story Element สถานการณ์ของทีมนครนนท์ ดราม่าและเรื่องราวของมวยรอง Drama and Underdog Story ไม่มีดราม่า และเป็นทีมเต็งเสมอ พวกเขาชนะอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ขาดมิติของการเอาชนะอุปสรรคที่น่าตื่นเต้นในสายตาคนทั่วไป เรื่องเล่าที่จับต้องได้ Tangible Storytelling ขาดเรื่องเล่าแบบ สินค้าโอท็อปไม่มีเรื่องราวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวชัดเจน เช่น ที่มาของท้องถิ่น หรือปรัชญาการซ้อมที่แตกต่าง เหมือนเรื่องเล่าของสินค้าโอท็อปที่มีเสน่ห์และน่าสนใจ หรือเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับคนดัง อย่างกรณีที่ อ้ำพัชราภา มอบทุนสนับสนุนให้กับทีมอื่น ความยากลำบากที่มองเห็น Visible Hardship ความสำเร็จบดบังความลำบาก ความสำเร็จที่ต่อเนื่อง กลับกลายเป็นสิ่งที่ซ่อนเร้นความท้าทายเบื้องหลัง แม้ในความเป็นจริง โค้ชต้องขับรถพาไปเอง แต่ภาพของผู้ชนะอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เรื่องราวความสู้ชีวิตเหล่านี้ ไม่ถูกมองเห็น และไม่ก่อให้เกิด narrative ของทีมรองบ่อนที่น่าเอาใจช่วย สองจุดสาม ปัจจัยที่ สาม ความท้าทายของผู้ชนะเสมอ ความสำเร็จที่สม่ำเสมอ อาจเป็นดาบสองคม ในแง่ขององค์การสร้างกระแส การเป็นแชมป์ตลอดเวลา ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าเป็นเรื่อง ปกติ และคาดเดาได้ ทำให้ขาดความน่าตื่นเต้นขององค์การพลิกล็อก หรือความรู้สึกร่วมลุ้น ไปกับการรอคอยความสำเร็จครั้งแรก เรื่องราวของผู้ชนะที่คาดหวังได้อยู่แล้ว จึงมีโอกาสเป็นไวรัลได้ยากกว่า เรื่องราวของมวยรองที่สร้างปาฏิหาริย์ แม้ว่า เรื่องราวของนครนนท์อาจจะไม่เข้าสู่สำเร็จขององค์การเป็นไวรัล แต่ความสำเร็จของพวกเขามีความหมายที่ลึกซึ้งในอีกมิติหนึ่ง สาม มุมมองที่แตกต่าง เมื่อความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่กระแสไวรัล สามจุดหนึ่ง นิยามของความสำเร็จที่แท้จริง ความสำเร็จในกีฬาแต่ละประเภทนั้น มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน และไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้โดยตรง ความสำเร็จที่แท้จริง คือ การที่ทีมสามารถบรรลุเป้าหมาย สูงสุดที่วางไว้ได้ ซึ่งในกรณีของทีมนครนนท์ พวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่า ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ในเส้นทางของตัวเอง สามจุดสอง คุณค่าที่ยั่งยืนของทีมนครนนท์ คุณค่าที่แท้จริงของทีมนครนนท์ไม่ได้หยุดอยู่แค่ถ้วยรางวัลที่วางเรียงราย แต่คือการเป็นตำนานและการเป็นรากฐานที่สำคัญของวงการวอลเลย์บอลไทย การเป็นสถาบันหลักที่สามารถส่งต่อนักกีฬารุ่นสู่รุ่นในทีมชาติชุดใหญ่ได้มากที่สุดในประเทศนี้ คือความสำเร็จที่ยั่งยืน และส่งผลกระทบในระดับโครงสร้างของวงการกีฬา ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ และมีความสำคัญยิ่งกว่ากระแสไวรัลชั่วข้ามคืน ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวของวอลเลย์บอลนครนนท์ได้สอนให้เรามองความสำเร็จในวงการกีฬาได้กว้างกว่า แค่ยอดแชร์บนโซเชียลมีเดีย สี่ บทสรุป แชมป์ในความเงียบ ตำนานแห่งความสำเร็จที่แท้จริง เรื่องราวความสำเร็จของวอลเลย์บอลนครนนท์ที่ไม่ได้กลายเป็นกระแสไวรัลนั้น ไม่ได้เกิดจากความบกพร่องของทีม แต่เป็นผลมาจากปัจจัยเชิงโครงสร้าง และสังคมที่ซับซ้อน ได้แก่ โครงสร้างตลาดกีฬา ความนิยมของฟุตบอลที่สูงกว่า ทำให้เรื่องราวในวงการอื่น ถูกพูดถึงน้อยกว่า โดยเปรียบเทียบ กรอบเรื่องเล่า ขาด สูตร ของความเป็นมวยรอง ดราม่า และสัญลักษณ์ที่จับต้องได้ ซึ่งสอดคล้องกับอัลกอริทึมทางวัฒนธรรม ความคุ้นชินกับชัยชนะ การเป็นแชมป์ที่สม่ำเสมอ ทำให้ขาดความน่าตื่นเต้น ในสายตาของผู้ชมทั่วไป อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จของนครนนท์ คือ บทพิสูจน์ของคุณค่าที่แท้จริงและยั่งยืน พวกเขา คือ แชมป์ในความเงียบ ที่สร้างตำนานด้วยผลงาน และความมุ่งมั่นในการเป็นรากฐาน ให้กับวงการวอลเลย์บอลของชาติ เรื่องราวของพวกเขาจึงท้าทายให้เรา มูลค่า ในระบบนิเวศกีฬา เราจะวัดความสำเร็จจากแรงกระเพื่อมของกระแสไวรัล หรือจากความลึกของรากฐานที่สร้างตำนาน